เซล่าเดินเข้าไปพบกับผู้นำสูงสุด มาโก้เรียกอีกชื่อว่าผู้นำแห่งสายลม หรือท่านทวายุ โดยที่มาโก้รออยู่ที่หน้าประตูห้องโถงของพระราชวัง ท่านทวายุเล่าทุกเรื่องให้เซล่าฟังทั้งเรื่องพ่อของเธอ และเรื่องที่เธอต้องถูกส่งมาที่นี่ เพื่อฝึกการต่อสู้และฝึกควบคุมพลังสายฟ้าที่เธอจะต้องได้รับจากพ่อของเธอ อีกทั้งภารกิจที่รอเธออยู่ข้างหน้า พูดเสร็จ ท่านทวายุก็นำปากกาออกมาจากกระเป๋าในชุดเกราะ ยื่นให้เซล่า และบอกเซล่าว่าจงเก็บไว้ให้ดี มันคือของที่พ่อของเจ้าให้ข้านำมาให้เจ้า เซล่ายื่นมือไปรับปากกาด้ามนั้นไว้ เมื่อปากกามาอยู่ในมือของเซล่า ปากกาด้ามนั้นเกิดแสงสีขาวและยืดยาวขึ้นกลายเป็นอาวุธ มีแสงสายฟ้าแวววาว ท่านทวายุยิ้มและบอกว่ามันคืออาวุธของเจ้า เมื่อเจ้าต้องการใช้มัน มันจะสนองความต้องการของเจ้า เอาละเจ้าไปได้แล้ว เจ้าจะต้องไปพบผู้นำแห่งสายน้ำต่อ สายฟ้าในมือของเซรากลับไปเป็นปากกาเหมือนเดิม เซรากล่าวลาท่านทวายุ และเดินออกจากห้องโถงในพระราชวัง โดยมีมาโก้รอเธออยู่ที่ประตู มาโก้บอกเซราว่าข้าจะพาท่านไปพบผู้นำแห่งสายน้ำเอง เซราเดินตามมาโก้ไป มาโก้พาเซล่ามาถึงหน้าผาที่ข้างล่างเป็นน้ำทะเล มาโก้บอกเซล่าว่า ผู้นำแห่งสายน้ำอยู่ใต้มหาสมุทรแห่งนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีคนมารับ เมื่อเซล่ามองลงไปข้างล่าง เธอเห็นพญานาคสีเขียวตัวใหญ่โผล่หัวขึ้นมารอรับเธอ มาโก้ยื่นสร้อยคอให้เซล่า และบอกเซล่าว่า เมื่อเจ้าสวมใส่สร้อยคอนี้ มันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับเจ้า เพียงเซล่าสวมสร้อยคอ เสื้อผ้าของเธอก็กลายเป็นชุดเกราะสีขาว เบาเหมือนขนนก แต่แข็งแกร่งเหมือนเพชร หลังจากนั้นเซล่าก็กระโดดลงไปในน้ำที่มีพญานาครออยู่ตามคำบอกของมาโก้ เพื่อไปพบกับผู้นำแห่งสายน้ำ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ผู้นำแห่งสายน้ำคือใคร โปรดติดตามชม อี พี หน้านะครับ